ละครชีวิตรักลูกสาวนาคีตอนที่5จากความเดิมตอนที่แล้วกาโดนหลอกไปขายให้กับเสี่ยคนหนึ่งแต่โชคดีงูได้ช่วยชีวิตเอาไว้เธอจึงวิ่งหนีออกมา แต่ด้วยความที่ตกใจและไม่ทันระวังจึงโดนรถชนเข้าคนที่ชนก็คือสินแทนเพื่อนในวัยเด็กที่เธอจำไม่ได้ เธอไม่มีที่ไป ชายหนุ่มจึงชวนเธอไปอยู่บ้านด้วย กาเองเบาใจขึ้นเมื่อเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านตามลำพังแต่อยู่กับแม่ กาจึงตกลงที่จะไปอยู่กับสินแทนแต่พอชายหนุ่มบอกเรื่องนี้กับพลอยงามหุ้นส่วนงานในบริษัทของเขาที่แอบหลงรักเขามานานแล้วและผู้ใหญ่ก็แพลนที่จะให้ทั้งคู่มั่นหมายกัน หญิงสาวได้ยินก็โวยวาย ตายแล้วคุณจะให้คนไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนั้นไปอยู่ที่บ้านไม่ได้นะคะแทนมันอันตรายมากเลยเกิดยกเขาคุณขึ้นมาทำร้ายคุณกับคุณน้าจะว่ายังไง แต่ผมเป็นคนชนเขานะ ชนก็ต้องรับผิดชอบสิพลอยเขาเองก็มาจากบ้านนอกท่าทางซื่อๆเซ่อๆไม่มีอะไรหรอก ก็คนซื่อๆเซ่อๆนี่แหละค่ะเอาพวกมายกเขาถมเถไปคุณไม่เคยได้ยินข่าวเหรอคะหัดเปิดช่องอมรินทร์ทีวีช่องเรื่องเล่าเช้านี้ช่องไทยรัฐทีวีบ้างสิคะเอาละเอาละเอาเป็นว่าผมจะระวังก็แล้วกันนะพลอยชักอยากเห็นหน้าแล้วสิคะจะได้ช่วยคุณประเมินว่าน่าไว้ใจหรือเปล่า พลอยงามบอกอย่างนั้นแต่ความจริงแล้วจะไปดูให้เห็นกับตาว่าแม่คนนั้นสวยหรือเปล่า ทางด้านกาก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านของสิงแทนพ่อของเขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วเขาอยู่กับแม่ที่ตอนเด็กๆกาได้เจอแค่แวบสั้นๆจึงจำแม่ของสิงแทนไม่ได้ นี่หรือจ๊ะคนที่ลูกจะพามาอยู่ด้วยชื่ออะไรนะเราน่ะ ชื่อกาค่ะ ชื่อแปลกดีตัวขาวจั๊วะแต่ดันชื่อกา เอาล่ะ จะอยู่ก็ได้ฉันไม่ว่าอะไรหรอกแต่จะให้อยู่เฉยๆคนก็จะนินทาเอาได้ว่าลูกชายฉันพาผู้หญิงเข้าบ้าน หนูทำอะไรก็ได้ค่ะกวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าวซักผ้าทำได้หมดเลยค่ะ ก็ดีฉันก็กำลังขาดคนอยู่พอดี นางแจ๋วมันก็ลาออกไป10 วันละ มาทำหน้าที่แทนนางแจ๋วมันก็แล้วกัน อีกหน่อยเพราะหนูพลอยมาอยู่จะได้รับใช้ แม่ครับผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้รักพลอยผมกับพลอยเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ผู้ใหญ่เขาอยากจะให้มั่นกันธุรกิจจะได้เป็นดองกันด้วย เรือล่มในหนองทองจะไปไหนพ่อสั่งเสียเอาไว้จำไม่ได้หรือไง เรื่องของหัวใจอย่าบังคับผมเลยครับยังไงผมก็แต่งงานกับพลอยไม่ได้หรอก ชายหนุ่มบอกแล้วเดินหนีไปด้วยความหงุดหงิดพจนีจึงบ่น ดูสิลูกคนนี้หนูพลอยทั้งสวยทั้งแสนดียังไม่ชอบอีก พจนีชมพลอยงามไม่ขาดปากจนกาชักอยากจะเห็นหน้า ว่าพลอยงามจะสวยและดีสักแค่ไหน แล้วพลอยงามก็มากินอาหารมื้อเย็นที่บ้านของสินแทน พจนีสั่งให้เธอทำอาหารมากมายหลายอย่าง เป็นการต้อนรับหญิงสาวทำอย่างสุดฝีมือเพราะยังอยากอาศัยอยู่ที่นี่นานๆ แต่อาหารที่กาทำเป็นอาหารบ้านป่าแม้จะอร่อยจัดจ้าน แต่ก็ไม่ถูกปากของพลอยงามหญิงสาวจึงกินข้าวไปนิดเดียว ไม่อร่อยหรือจ๊ะหนูพลอยดูสิกินไปไม่กี่คำเอง อร่อยค่ะใช้ได้แต่หนูไม่ชอบกินอาหารป่าๆแบบนี้อะค่ะ แม่คนนี้เข้ามาจากบ้านนอกยังทำอาหารแบบคนเมืองไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวนะจะค่อยสอนอีกทีนะจ๊ะ เอางี้เดี๋ยวนะไปทำไข่เจียวให้เอาไหม ไม่เป็นไรค่ะคุณน้า แล้วก็ไม่ต้องไปกวนใจกาเขาเลยค่ะให้เขาทำในสิ่งที่เขาถนัดดีกว่า พลอยจะพยายามกินให้ได้นะคะ หญิงสาวบอกอ่อนหวานแล้วส่งยิ้มมาทางกาแต่สีหน้าหนักใจเพราะกาทั้งสวยทั้งสาวให้มาอยู่ร่วมบ้านกับสินแทนแบบนี้ไม่ดีแน่ จริงสิคะคุณน้าวันเกิดสินแทนปีนี้พลอยจะให้คนมาช่วยดูแลเรื่องอาหารนะคะคิดว่ากาคงทำไม่เป็นให้กาเขาอยู่ในฐานะแขกจะดีกว่านะคะ ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่ออกไปหรอก การีบบอก ไม่ได้หรอกจ้ะเธอเป็นคนที่สินแทนขับรถชนฉันจะถือว่าเธอเป็นแขกไม่ใช่คนรับใช้ วันนั้นฉันจะช่วยเธอแต่งตัวให้สวยๆเอาให้คนตะลึงไปเลยดีไหม ขอบคุณนะคะคุณใจดีอย่างที่คุณผู้หญิงบอก กาดีใจและรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้เจอแต่คนดีๆพลอยงามใจดีกับเธอมากไม่รังเกียจแถมยังชวนเธอออกไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆเพื่อใส่ไปงานวันเกิดของสินแทน เสื้อตัวนี้สวยไหมจ๊ะ สวยค่ะ แต่ว่ามันดูโป๊ไปนะคะ โอ๊ย โป๊อะไร ไม่โป๊หรอก ผู้หญิงใส่แบบนี้แหละ ค่อยสวยแล้วก็ดูดี เดี๋ยวฉันจะสอนให้เธอแต่งหน้า วันงานเธอต้องแต่งเองรู้ไหม เพราะว่าฉันก็จะแต่งไปจากบ้านเลย ฉันไม่แต่งก็ได้นะคะ ไปแบบนี้แหละ ฉันไม่ใช่คนสำคัญ ใครบอกว่าไม่สำคัญละจ๊ะ เธอก็เหมือนเพื่อนฉัน ฉันจะแต่งให้เธอดูก่อนนะ ไปที่บ้านฉัน ฉันจะสอนเธอแต่งหน้าเอง คุณใจดีมากเลยนะคะ คุณพลอย แล้วพลอยงามก็พากามาที่บ้าน สอนแต่งหน้าให้ ยืนหน้ากระจกนี้นะจ๊ะ แล้วฉันจะสอนแต่งหน้าให้เอง ว่าแล้วพลอยงามก็ลงมือแต่งหน้าให้กับกา แต่งไปก็สอนไปด้วย และแล้วการแต่งหน้าฝีมือของพลอยงามก็เสร็จสิ้น โอ้โห สวยจริงๆเลย นี่แหละ ไปงานวันเกิดสินแทน เธอจะต้องแต่งให้ได้แบบที่ฉันสอน เข้าใจไหมจ๊ะ แบบนี้สวยเหรอคะ ฉันว่ามันดูแปลกๆ แปลกๆอะไร ชาวเมืองเขาก็แต่งแบบนี้เลยจ้า จำไว้นะ ใส่ชุดที่ฉันซื้อให้ แล้วก็แต่งหน้าแบบนี้ แล้วอย่าบอกสินแทนล่ะ ฉันอยากเซอร์ไพรส์เขา อ๋อ ค่ะ ฉันจะจำไว้ ดีมาก รับรองเลยว่าเธอจะต้องสวยจนใครต่อใครมองตาค้างเลยล่ะ ฉันก็จะแต่งแบบนี้เหมือนกัน เราก็จะได้สวยคู่กันไงจ๊ะ ได้ค่ะ คุณพลอย ขอบคุณนะคะ <laughs> พลอยงามยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อยากให้ถึงวันงานเร็วๆ จะได้เห็นกาเป็นตัวตลก จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ชอบกันไหมคะ ชอบกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ตั๊กด้วยนะคะ หลังจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปดูช่องอื่นๆของพี่ตั๊กด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องกระสือสายและเรื่องแฟนผมเป็นแมวที่ช่อง SIMSTORY ของพี่ม่อนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ